มื้อนี้น้ำแกงขึ้นพี่น้อง หวัดดีตอนเช้าครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเบิ่งพี่น้องยามมองน้ำแกงขึ้น
ว่า
เพิ่นหมานอยู่บ่
ว่าได้สิ
ฮะ
นี่ล่ะ
เพิ่นเพิ่นหมานอยู่บ่
มันหมันอยู่บ่ผู้ผู้ผู้
เพิ่นเพิ่นหมานบ่
บ่ฮู้ค่ะ
โอ้บ่ฮู้บ่ฮู้เนาะ
ลองไปพุ่น
ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ
นี่เบิ่งน้ำลุงจอบ
น้ำแกงขึ้นพี่น้องแบบแห้ง อย่ามองน้ำลุงจอมครับมื้อนี้ พี่น้องครับไปไปน้ำกันพี่น้อง อย่ามองน้ำแกงขึ้น
โอ้ยน้ำเพื่อน
น้ำแกงขึ้นแบบหลายเลยพี่น้อง ลุงจอมมาใส่ไว้แต่เมื่อวานบ่ครับ
งาน
อืม
ว่านเรื่องยามเพื่อน
ได้บ่เมื่อวาน
ว่านเลยคือซื้อกับปุ๊บ
โอ้ได้หลายเติบ
อ่า
เอากระตาใหญ่มาใส่เลยเด้อครับนี่
ว่านซื้อกับปุ๊บ
นี่ครับ ไป
คือใส่ว่า
ลุงจอมสิพาพยายามมองเพิ่นมาดัก
เจ็ดเจ็ด หกเส้น
มองน้ำแกงขึ้น
วัดโอ้ บางทีใส่มันหาเส้นเครื่อง
ตอนมันแคมก็จะท่วมครับเติบแล้วเนาะทางมันแคม
มันเจ็บไปบ่ได้หรอก
นี่นี่ส่วนส่วนนะครับนี่ส่วนไปทางมหาบันหลองนะครับนี่
ไปบ่ได้แต่ว่า
ตอนนี้ผมอยู่บนร่องร่วมวุฒิครับตำบลเมืองเดชอำเภอเดชเฮาจังหวัดอุบลเฮาครับน้ำแกงขึ้นแบบหลายเลย
ว่าเดี๋ยวลงมาถ่ายรถกันเลย เมื่อถึงเมื่อบ่ได้เด้
สงสัยสิได้ลอยน้ำไทยแล้วพี่น้องมื้อนี้
โอ้ลูกสาวให้หน่อย ได้เรื่องของไว้
ไปอย่ามองน้ำลุงจอมครับมื้อนี้
<laughs> โอ้ยปลาเน่าตายหมดละ
โอ้ ปลายังไงลุงนี่
<laughs> ปลาเค็ง
ไปเคียงไปเคียงครับ
ผลไปทายมันเสียง จังลม คักมันเสียงคัก
โอ้ พี่น้องหมานจะได้ครับ
<laughs>
ปลาเข็งหลายแห่ง
เจ้าแม่กี่ขวบมันอ่ะ
มาบ่ได้ยาน้ำ
<laughs> โอ้แล้วไม่ผุดผุดแล้วไม่รู้มือ เสียงอยู่ลมผุดเรื่องเสียง
<laughs> ลุงเสี่ยมกันมาใส่บ่
พูดเดี๋ยวบีเพื่อนอยู่ผุดวัดผู้ใหญ่บ้านอยู่ลมผุดวัดื
อ ม
เขามองเขามองไงมัน บุเรียกหรอก
วิถีชีวิตชาวบ้านครับเวลาน้ำมา ปลาก็ไหลครับน้ำขึ้นใส่หม้องกัน มือเมื่อวานยามจกหลอกครับลุงเมื่อวาน
เมื่อวานยามหารอบ
โอ้หาหลอกเพิ่นว่าครับ
หารอบเนี่ยเดี๋ยวสี่ซอง
ไปซีซองครับได้หลายเติบกระสัน
เมื่อวานปานหาวดิเมื่อวาน
เมื่อวานปลาถือดีกว่านี้แม่นบ่
แม่นโอ้ยปวดบ่บ่ทนนะ
โอ้ยแบบม่วนเลยดิสัน
แม่น ปวดแบบมวนเลย
ปลาตะเพียนแม่นบ่ลุงนี่
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนะครับนี่
<laughs> ใช่พี่น้องมึงนี่
คลิปนี้พาพี่น้องมายามปลาครับเพิ่นใส่ม่วงดักม่วงไว้ ยามม่วง
ไลฟ์สดไลฟ์สด
นี่แหละครับวิธีบานๆเฮา น้ำขึ้นแบบหลายพี่น้อง
บ่ได้วันนี้วันเสาร์เนาะ
มื้อมื้อนี้วันอาทิตย์ครับลุง
วันอาทิตย์
ครับวันนี้วันอาทิตย์
บ่ได้ไปเฮ็ดงาน
ไปอยู่ครับ
บ่
แต่มาถ่ายคลิปก่อนยังสิไป
โอ้โห ถ่ายคลิปก่อน
ครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งน้ำแกงถ่วมหน้าครับ ถ่วมมาแบบหลายนะครับตัวนี้ส่วน มหาบันล่องนะครับนี่ถ่วมมันแคมมันเล่า ถ่วมแบบแห้งเลยหมานบอหมานบอยกม่องขึ้นในเบื้องเนี้ย โอ้ปลายังตัวบางไงครับคุณ ปลาตะเพียนปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนตัวบางไงเลยครับคุณ ไปบ่ได้ครับน้ำเลิกแห้ง มื่อนี้มายามมองน้ำพี่น้องครับ เป็นผ้ากันมาใส่ อุ้ยน้ำขึ้นแบบไหลเลยได้พี่น้องนี่ น้ำแม่น้ำโดมครับ แม่น้ำโดมอยู่ขึ้นมา หนทางอ่ะ จากวันแคมเส้นน้ำยืนลัดมา เส้นถนนโชคชัยนี่มาบ่ได้ได้พี่น้องตอนนี้ เส้นลัดจากวันแคมครับแล้วมาบ่ได้ เพอน้ำท่วมแห้ง รู้สึกว่าเส้นน้ำแกนน้ำยืนน่ะ น่าจะปิด ถนนนะนะครับไปบ่ได้ พี่น้องที่สัญจรกะ มากันระมัดระวังนะครับน้ำขึ้นแห้ง โอ้ ปุ่นครับพี่น้องพายเรืออยู่พุ่น เป็นจังไดฟังตั้งนานหมานอยู่บ่หมานอยู่บ่หมานอยู่บ่ โอ้ยคือไปไกลแท้ <laughs> นะครับ ส่งสิหมานอยู่ครับพุ่น น้ำขึ้นถ่วมหน้า ขึ้นตอนนี้กำลังขึ้นแห้งอยู่พี่น้อง นะครับ ทางคุณเป็นท่านผู้ใหญ่บ้านมันลองนะครับกับลุงเสียงเขานะครับ พายเรือยามมองอยู่ตอนนี้ว่าหมานว่าสันหมานอยู่หมานอยู่ว่าสัน
ยกไอ้เพิ่นไทยเนี่ย
โอ้ เบิ่งกันนะลูกจอม
ฮะ
โอ้ในหลายเติบแล้วครับซ้ำสิกิน
<laughs>
ไปเข่งมิติเมใหญ่ๆ
โอ้
โอ้ปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุก
เสียตากัน
โอ้
<laughs> อย่าอย่ามันมุดตรงน้ำ
วิธียามครับสูตรสูตรสูตร
<laughs> แต่ไปทายมาปากกันนะโอ้ปลาเนี่ย โอ้ไปรู้กันว่องกันทีเส้นเขาเนี่ยโอ้ยปวดแห้งแล้วลุงเสียงอะไรบ่
ได้อยู่สันเอิ่นใส่เพิ่นเพิ่นอยู่พูน
บ่
แล้วรอห้องพุ่น
มันมันขึ้นมา
บานอยู่สัน
อืม
ส่งสีหลายๆเนี่ยเมือง
อ่า
กับท่านผู้ใหญ่บ้านเฮา
อันนี้ล่ะ เนี่ยแก้วอะไรบ่ติ๊ก
โอ้ค่อยๆปลดเอาเลย
ตัดก็ใหม่
ว่าอย่ามันจะหักตรงไหน
ใส่เบิ่งกันนะป่า
ยกเบิ่งเพิ่นเบิ่งเนี่ยเบิ่งไทยเนี่ย
โอ้ โอ้ยพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับ มองจากเส้นก่อนขึ้นนี่
หกเส้น
หกเส้น
หกเส้นใส่ใส่ลูกโอ้ยครับพี่น้อง
ลองตกปาก
โอ้พี่น้อง โอ้ยเตอบลมเลยลูกมึง ปาดพี่น้องตัวบักใหญ่เลยครับนี่ เป็นโลเลยได้นี่ เพิ่นก็ลงมาครับ ใส่ใส่ลูกจับขึ้นโชว์เนี่ยมึงกันนะพ่อถ่ายรูปจับงาดมึง เอาเป็นแบนขึ้นมาเบิ้ง ยกยกขึ้นสูงกันแล้วลูก โอเคโอ้ยพี่น้อง ตัวใหญ่เลย นะครับ ไปพี่น้องอย่ามองน้ำกันมือนี้ครับ
บอกว่าจะขึ้นมาง่ายวะ
ยังยังยัง ยามต่อไปอีกอยู่
เดี๋ยวปลาหลายอยู่
ครับ
เพราะว่าได้หลายเต๋อเมื่อวานมันก็ตัวเอง
โอ้
ที่มือแรงมันต่ำ
ตอนแรกๆเงินแม่นบ่
แม่น ปลาเสียมมีแต่บ่อุ้ยบักขนาด
เออ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
อ้าวหมอตีแก้วไว้ได้ปะ
แก่ยากอยู่
มันมันผูกแนวไหนวะสีกเลย ไม่เดียวสีกเลย
นี่ครับพี่น้อง
สีกเลยตีสีกเลย
ดูที่พี่น้องมอง ปลาพี่น้อง
วีมันขึ้นมาวะ
อืม ปลาครับ อุ้ยมวนมวนพี่น้องเล่นน้ำแก้น้ำกันครับมื้อนี้ อย่ามองน้ำกัน สวยเลยเอาเพียวเห็ดหนาปก คลิปนี้พาพี่น้องมายามมอง นำลุงจอมนะครับ เสียนมองเขาเลยได้นี่เสียนมองมันล่องครับนี่หมานแห้งว่าสัน เมื่อวานนี่ก็หมานยามซีหารอบว่าสัน วันนี้ผมไปหำเดชอุดมครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามมอง คลิปนี้ยามมองน้ำแกงขึ้นพี่น้อง
อ้าวมาติด <laughs> ได้เนี่ย โอ้ยป่านปักใส่ฟองขึ้น
ปลาก็เอินปลายังลุงนี่
ปลากระแยง
ตัวใหญ่เนาะ
แม่น ปลาแกงเนี่ย
เป็นตะปิ่งเสียบผมว่าปลากระแยงตัวใหญ่หนึ่ง
เนี่ย แม่ก็ว่าปลดได้น้ำเลย
วันนี้ วันนี้ลาพี่น้องไปก่อนนะครับพอกันคลิปหน้าได้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องจอมบัดดีพี่น้องเข้าครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ยักตัวแล้วนะ
สามสี่ตัว
สามสี่ตัวว่าสัน
บ่ถือบ่ถือ
มองไง
ทางนี้บ่ถือ
ดังดีโบทีกว่าสัน